สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สาวน้ำใจงามเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงสอบได้ที่ 1 แต่ไม่มีเงินมอบตัว ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อแขก เออิงค์เจ็ท โพสต์ว่าไม่ได้อยากโอ้อวดอะไรค่ะ แค่เพียงอยากบอกเล่าให้เพื่อนๆคนเป็นพ่อแม่ฟัง แล้วจะได้เอาไปบอกเล่าเพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจให้ลูกหลานเราฟังก่อนนะคะ #วันนี้พาพี่พลอยไปมอบตัว พอดีพี่พลอยขาดเอกสารมอบตัวอยู่หนึ่งอย่าง จึงต้องมาให้ผอ.เซ็นรับรองให้ เลยมานั่งรอพบผอ.ที่หน้าห้อง เจอสองยายหลานนั่งกุมมือกันหน้าเศร้า ทีแรกก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าคงมาพบผอ.ด้วยเหตุผลเหมือนๆกับเรา สักพักแอบได้ยินคนนั่งข้างๆถามเด็กว่า หนูเป็นอะไรถึงมาหาผอ.น้องก็ตอบว่าหนูไม่มีเงินมอบตัวค่ะ จะมาขอผ่อนผันเขาไว้ก่อน เราได้ฟังแล้วก็สะอึก นิ่งไปพักหนึ่ง แอบเห็นว่านางกระซิบกันกับยายแบบหน้าเศร้าๆ พยายามจะไม่คิดอะไรแล้วแต่มันก็คิดอยู่นั่นแหละ จึงเรียกถามยาย ได้ความว่าพ่อแม่ของเด็กเลิกกันตั้งแต่อายุ 3 เดือน ยายบอกว่ายายเลี้ยงมาคนเดียว สามีก็ตายแล้ว ฉันรับจ้างทั่วไป ได้เงินวันละ 300 บาท แต่ก็ไม่ได้ทุกวันหรอก คิดวนๆในหัวหันมองเด็กน้อย น้องก็เป็นคนซื่อๆ น่าเอ็นดูมาก อ้อลืมบอก นางสอบคัดเลือกเข้าเรียนได้ที่นี่ที่ 1 ด้วยนะ ใบปพ.เกรด 3.87 #วิญญาณนักบุญเข้าสิง หยิบเงินให้นาง 2,000 บาท เอาล่ะรีบไปมอบตัว เดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน น้องก็ดีใจรีบยกมือไหว้บอกยายว่าให้ยายรออยู่ตรงนี้นะ รีบวิ่งไปห้องการเงิน สักพักก็เดินกลับมาพร้อมด้วยกระเป๋าและชุดพละ ด้วยสีหน้าที่อิ่มเอิบ ดูก็รู้เลยว่ามีความสุข พร้อมกับเอาเงินทอนมาคืน 340 บาท ยินดีด้วยนะลูก ตั้งใจเรียนนะ จะได้เลี้ยงดูยายต่อไป นี่คือคำพูดที่บอกน้องก่อนกลับ พร้อมกับน้ำตาปนรอยยิ้มของยาย ยายหลานทั้งกราบทั้งไหว้เรา นี่แหละเนาะ คนมีโอกาสแต่ขาดเงิน คนมีพร้อมก็ขาดโอกาส ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ